สวัสดีครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาเปลี่ยนเจ้าสวิตช์กุญแจนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่นะ อ่ะ เป็นสวิตช์กุญแจเบ้าของเจ้า Honda โซนิค นะครับ ตัวนี้ อันนี้ผมซื้อมาเปลี่ยนใหม่ จะมีกุญแจสองดอกนะครับ ตัวสวิตช์ตัวนี้ก็จะมีสายขั้วนะครับ เอาไว้สำหรับบอกสถานะ on off เนาะให้ไฟเข้านะ เรามาดูเจ้าโครงกันครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำการประกอบเข้าเบ้าตัวนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยว่ามีการประกอบยังไงบ้าง โอเคครับ มาเริ่มจากตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ อันนี้เนาะ อันนี้จะเป็นแผ่นเพจนะครับ ที่ยึดกับตัวแฮนด์นะ อันนี้ผมถอดออกมาแล้ว เข้ารอยตำแหน่งเดิมเลยนะครับ มันสามารถยึดน็อตได้สองตัวเนาะ อันนี้ก็อยู่ตำแหน่งเข้าล็อกพอดีนะครับ นี่ครับน็อต ขันแน่นเลยนะครับ เข้าล็อกพอดีนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันที่เบ้าตัว ที่แฮนด์เมื่อกี้นี้นะครับ โดยยึดน็อตสองตัวนี้นะครับ ใส่ขึ้นในตำแหน่งนี้นะ ตั้งตรงนี้นะ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นตำแหน่งที่ผมยึดเรียบร้อยแล้วนะครับ น็อตสักสองตัวนะครับ ใต้นี้นะหนึ่งตัวแล้วก็ฝั่งด้านนี้หนึ่งตัวนะครับจะเป็นสองตัว อันนี้ผมใส่แฮนด์ไปแล้ว เอ้ย ใส่แผงคอไปแล้วมาเลยใส่ยากนิดหนึ่งเนาะ ถ้าสำหรับใครที่ถอดแผงคอมาแล้วก็พยายามใส่ ไอ้แกนเพจตัวนี้ก่อนนะครับ อ่ะยึดไปก่อนมันจะใส่ง่ายขึ้นนะ อ่าโอเค ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการครอบฝาปิดกัน อันนี้นะครับตำแหน่งครอบฝาปิดนะครับ ก็จะ มีเขี้ยวสองตัวนี้เนาะเป็นน็อตจุดยึดนะครับ ก็ใส่เข้ารูนี้ตำแหน่งนี้เลย อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรายึดน็อตใต้ล่างกันโอเค นี่นะครับ หลังจากที่ผมยึดน็อตไปแล้วนะ อ่า สองตัวนี้นะครับ อ่า สองตัว แล้วก็ยึดเพจนะครับ อ่า นี่นะ อันนี้ก็จะเป็น ก็มาเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว นี้การประกอบ ไอ ชุดกุญแจหน้านะครับ ดูกุญแจหน้านะ โอเค โอเคครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการประกอบเบื้องต้นนะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยประกอบนะ หรือว่าจะทำการถอดก็ได้นะ ถ้าทำการถอดเราแค่ถอดน็อตสองตัวนี้นะครับ ก็ดึงลงมา ไอแผ่นเพจนี้ไม่ต้องถอดนะครับ เพราะว่า อ่า ตัวนี้ แผ่นเพจนี้ไม่ต้องถอดนะครับ ถอดเฉพาะตัวนี้ก็ได้นะ แล้วก็ดึงออกมานะครับ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์อะไรก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ